คือเบสบอกเลยนะว่าเบสอะไม่ค่อยฟิตเนส ปกติก็จะวิ่งอยู่ที่ลู่ที่บ้าน แต่ว่าครั้งเนี้ยเบสจะมาฟิตเนสจริงๆดูอย่างนี้หรอ
อ่า สูงไปครับ
มาก
ยึดไว้ยึดไว้
แรงแล้ว
ม้วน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  ดึงไว้
สวัสดีค่ะ พบกับ channel Kamsing Family โน้ตเลยสวัสดีเลย
สวัสดีครับ Family ยา
ตอนนี้เราอยู่ที่ U Fit Plus นะคะ ก็คือเป็นสถานที่ฟิตเนสที่น้าโอ๊ตทำงานอยู่น้าโอ๊ตคือน้องสาวของแม่โอ้ยน้องสาว
น้องชาย น้องชายน้องชาย
ใจเย็นๆใจเย็น
คือน้าโอ๊ตเป็นเทรนเนอร์อยู่ที่อยู่แล้ว แต่จะให้น้าโอ๊ตเทรนเนอร์เบสกับโบ๊ท โบ๊ทเน้นกล้าม เน้นแบบให้ตัวโต ส่วนเบสเน้นสวย
โตโต
เน้น
เนี่ยเอา
เน้นคอนเทนต์
อ๋อ
เออ
ได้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 
อ่ะแล้วถ้าคนอยากมาเรียนกับน้าโอ๊ตติดต่อได้ทางไหน เราจะแปะตั้งแต่ต้นคลิป
มันมีมันมีในเพจ Facebook แล้วก็ของยูฟิตพัท
ได้เลยติดต่อได้เลย
อ่าได้เลยแต่ถ้าเป็นของอ่าคนที่ติดตามเบสนะ
เออ
ทั้งเพจเบส
เออ
แล้วก็ YouTube เบส
เออ
มีอะไรพิเศษให้
ว้าว
inbox เข้ามาเลยก็ได้ inbox เข้ามาในเพจว่าติดตามมาจาก
เออ
เพจของ
อ่ะแคปแคปแคปหน้าจอนี้บอกว่าดูคลิปนี้
น้องเบส อ่าใช่ใช่
ดูคลิปนี้อ่าแต่นี่คือบอกก่อนไม่ได้มา
อ่า
tie-in หรือมาอะไร เพราะว่าอยากฟิตเนสจริง ๆ ซึ่งโบ๊ทอ่ะเขากำลังจะโตเป็นหนุ่มไง ก็เลยแบบให้โบ๊ทมา train
ใช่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 
ส่วนเบสเน้นสวยเน้นสวย
สวยสวย
ไปเลยอ่ะอันนี้ฝากโบ๊ท
เออ โอเค
ฝากโบ๊ท
จ้ะไป
ฉันจะไปกินโกโก้จะฟิตเนส
เดี๋ยวเขาทีละคนเขาทีละคน
ฉันก็จะถอดทั้งหมด เดี๋ยวค่อยถอดเดี๋ยวค่อยถอด เดี๋ยวเขาเดี๋ยวยังไม่ชิน คือเบสบอกเลยนะว่าเบสอะไม่ค่อยฟิตเนส ปกติก็จะวิ่งอยู่ที่ลู่ที่บ้าน แต่ว่าครั้งเนี้ยเบสจะมาฟิตเนสจริง ๆ ดูแบบที่เขาเล่นกันอย่างเงี้ย <laughs> ดูท่ากูก็ไม่ใช่แล้วมึง
เรามาวัดพาริต้าก่อนก็ได้
คืออะไรนะ
มวลกล้ามเนื้อ
มันชื่ออะไรนะ
พาริต้า
พาริต้า
เครื่องนี้มันจะสามารถวัดได้หมดเลยว่าเบสจะมีกล้ามเนื้อเท่าไหร่ มีไขมันเท่าไหร่ มีมวลกระดูกเท่าไหร่
จริงเหรอ
จริง มาตามมาตามมาดูดู
เฮ้ยแกฉันจะไขมันเยอะไหมวะ
เออ
เอาอะไรมาเยอะ
มือเห็นอย่างนี้อาจจะกินโกโก้ทุกวันเนี่ย มันอาจจะแบบเยอะ
แล้วมันไปอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงตูด เพราะว่าตูดฉันใหญ่
เอ้ขายตู
เขาขยันกันทุกคนเลยอ่ะ ไม่มีใครมานั่งสวยๆอ่ะ มีแต่เรา
มี
มีแต่ดิฉันนั่นแหละ เฮ้ยน้ำหนักห้าสิบเหรอ เฮ้ยเท่าเบสเลยอ่ะ อุ้ยแล้วเมื่อกี้กูเพิ่งกินมา
เบสเดี๋ยวเอาเท้าไปกดให้น้อง
กูไม่ได้ทำ อุ้ยเมื่อกี้เพิ่งกินมา ไม่อยากชั่งน้ำหนักอ่ะ ไม่มีใครแต่งตัวโป๊เท่าหนูเลยอ่ะ
เขาก็แต่งอย่างนี้แหละ
เขาแต่งงี้เหรอ
เออนี่คือชุดออกกำลังกาย
อันนี้คือ
แค่
ปกติ
ปกติ
แค่มันเป็นวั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 นนี้เฉยๆวันที่แบบว่า
แสดงว่าแบบนี้ไม่โป๊นะคะไม่ต้องมามาก
ไม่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 เออมันเป็นชุดออกกำลังกายอยู่แล้ว
ใช่
แต่งออกกำลังกายค่ะ แต่ก็ลงรูปด้วย เหมือนแต่งไปว่ายน้ำอ่ะ แต่ไม่ได้ลงสระก็แค่แต่งไปว่ายน้ำอยู่ข้างๆสระเฉยๆพอดีเป๊ะๆถือว่าไขมันน้อยแปลว่าอะไร
กายเรา ไม่หมายถึงว่าในร่างกายเรามันต้องมีไขมันไงเพื่อความสมดุลสมดุลในร่างกาย
มันก็พอดีเป๊ะเกิน
ก็มันเป๊ะในทางที่มันจะต่ำไงเข้าใจป่ะมันไม่ได้เป๊ะสูงนี่ไงอันนี้คือเกณฑ์ต่ำนะเอออันนี้ก็คือเกณฑ์ต่ำหมดเลย
เก็บไว้
เก็บไว้เก็บไว้
เก็บไว้
เก็บไว้เป็นที่ระทึก
เก็บไว้ไม่ใช่ระลึกว่าฉันต้องลดน้ำหนักอีก ฉันไม่ยอมหรอก
ฮะ ของแกต้องลดอีกเหรอ
ลด ต่อให้ไขมันแบบเกินกว่าเกณฑ์แล้วก็แฟตพอดีอยู่ในเกณฑ์ต่ำแต่ก็ต้องลด
แต่ก่อนโบ๊ทกับเบสอ่ะเขาเคยมาเปิด grand opening อยู่นี่
ใช
ตอน่ช่วงที่เขาจัดแล้วอ่าเปิดฟิตเนสใหม่ๆเออ
มีข่าวด้วยนะว่าลูกสมรักสวยอ่ะ อ้าวไม่ได้โม้เดี๋ยวแปะขึ้นมา
เออ
น้องเบสลูกสมรักคำสิงโตเป็นสาวแล้วน่ารักอ่ะ
เออนั่นแหละ
แล้วเบสก็มาเจอพี่บอยปกรณ์
อืมใช่ตอนนั้น
เห็นปะ
อ่า
มีข่าวตั้งแต่เด็ก
ตั้งแต่ห้าปีที่แล้ว
โอ้ยตั้งแต่ยังหน้าบานอยู่เลยทุกคน ยังอ้วนอยู่เลยตอนนั้นอะแกแล้วเมื่อกี้เพิ่งชั่งน้ำหนักมา น้ำหนักก็เวอร์มากแล้วจะให้ฉันกินอันนี้อีก
ก็ช่างเสร็จแล้วก็ไม่กิน
เออกินอีกกินได้กินได้ไม่เป็นไร
กี่แก้ว แกอยากกินกี่แก้ว
แกฉันเครียดมากน้ำหนักฉันขึ้น
เล่นเล่นก่อนก็ได้
ไม่เครียดเหรอ หรือกูดูหุ่นดีแล้วใช่ไหม
เชื่อไป ถามสิ
กูดูสวยแล้วนะ
ให้กล้ามเนื้อไหม
คุณดีกดหนึ่งอ้วนกดสอง
ใครว่าเบสหุ่นดีแล้ว กดหนึ่งใครว่าเบสอ้วนอยู่ต้องลดอีกกดสองไม่ใช่กดสองมาทั้งคอมเมนต์กูเครียดอีกพอไม่ต้องเล่นอันนี้ไม่เอา บ้าไปแล้ว
อ้าว
อย่างนี้เหรอ
เออ สูงไปครับหนึ่ง ลงอีกลงอีกขั้นหนึ่ง
อ่ะโอเคลองนะบีบบีบสะบักให้แน่นเลยครับปึ๊บ
อ่า เอาเท้ามาข้างหน้านิดนึง
ปล่อยขาไปหน้านี่
เออโอเคอะไรยืดอกไว้
ยืดอกไว้ปล่อยเท้าออกนิดนึงปล่อยเท้าออกนิดนึง
เอออย่างนี้
อ่านั่นแหละ
เราทำเหมือนเดิมเลยนะเหมือนที่เราซ้อมสควอตขาขาขาข้อศอกเลยนะข้อศอกนะนิดนึง เราทำไงที่สะโพกยังที่สะโพกเดี๋ยวเราซ้อมอ่านี่
อ่าเออเออนั่นแหละ
ยืดไว้ ไว้แล้วย่อลง
เอาย่อลงสควอตลง
ย่อลงมา
สควอตลง
ไปรุ่นมาเร็ว
ดันไปด้านหลังดันขึ้นไปด้านหลัง
หนักมากแม่
เอา
นี่มันท่าอะไรเนี่ย
ขาขึ้น เออเอาไหมดันก้นไปข้างหลังเยอะๆเข่าอย่างนี้ได้ไหมด้านหน้าเอาไปสองลง
ย่อย่อย่อลงมายิบขาล็อกเข่า
เออ
ฉันยังไม่อยากกินโกโก้เลย
พี่อาร์มอบี้ใช่
ให้น้ำหนักลงกลางกลางเท้าไป
ยิบ สาม
เออ ยิบสะโพกด้วย
ลมหายใจเข้านะไม่ใช่หายใจออกนะครับ
จะได้ก้น อันนี้ยังไม่ได้ใส่น้ำหนักนะ
ฮิปแล้วสะโพกอ่ะ
เอาต่ออีก
เหวี่ยงเหวี่ยงมาก
เดินขาล็อกเข่าแล้วก็ตีก้นป้าตีก้นป้า อ่าแล้วมา
สู้หรือเปล่า
อึ๊บ เดี๋ยวขาเราก็
ไปอีกไปอีกดันไปข้างหลังเยอะๆเข่าอย่าเลยมาไปลง ดันก้นไปอีก เออ
โอ้ยถ้าเบสทำไม่สวยแล้วใครท่าสวยโอ้ย
มามามา มาครับได้อยู่
พี่เวลาเขาเวลาคนอื่นเขามาเขาหน้าอย่างนี้ปะ
ขอสี่ที
เขาแบบ
เป็นนี้ทุกคนไง
อย่างนี้ปะ
อ้าว สามทีขอสามทีขอสามที
ได้
มาขอสามที
สามทีเองไม่ยากอะไร
เกะขาแล้วเข่าแล้วก็ที
ความเจ็บนี้ไม่มีเสียง
สองข้างครับ
ไปโบ๊ทไปโบ๊ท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 ไป พี่ตรงนี้มันกล้ามขึ้นแน่ๆเลย
ย่อลงมาเข่าชิดมาตามไปเท้า
เหมือนเรา squat อะ squat ทำท่า squat ไว้เออ
ย่อลงอ่าโอเค ที
เฮ้ยทำไมแก
สามมาเก่งมาก
เอาเซียน
เอาจังวะ ทำไมแกท่ามันดีวะ
เอาเอาเท้ามาด้านหน้าอีก
กระขาหน้านิดนึงครับ
เออ
กระจกหน้า
เอาศอกมาด้านหน้าเลย
ตอนนี้เหรอ
เออ
ฉากหน้านั่นแหละ
เออต้นขาเยอะๆเออ
รู้สึกว่าขาทำงานนะออกแรงจากขานะครับถีบขาขึ้น
ออกแรงจากต้นขา
แกรู้สึกเหมือนฉันไหมรู้สึกแค่เหนื่อย เขาบอกว่าขาได้ไหม ตูดได้ไหมไม่รู้เลยค่ะเหนื่อย
เวลาลงอ่ะเหมือนเราดันก้นไปด้านหลังเหมือนเราผลักก้นไปผลักก้นออกจากเราอ่ะ
ฉันรู้สึกแค่นี้
มันจะไม่หงายอ่ะ ไม่หงาย เออ แล้วเก่งท้อง
เหมือนนั่งเก้าอี้เลยอ่ะ
เก่งท้องไว้ยืดอกไว้
จะเก่งไหมนะ ปึ๊บจะเจอหน้าท้องรู้สึกหน้าท้องทำงานไหม ตามมองสะดือตามมองสะดือไว้ตามมองสะดือไว้ตามมองสะดืออยู่ไหนตามมองสะดือ แล้วก็ดึงซี่โครงกดลงมาหากระดูกเชิงกรานอ่ะม้วนม้วนเยอะม้วน
ตอนนักฟุตบอล
รู้สึกหน้าท้องทำงานนะ
รู้สึกมาก กี่รอบอะกี่นาที
ขออีกสิบวิครับขออีกสิบวิม้วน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 
หู หน้าแดงแล้ว
สะดือดึงไว้ ห้าวิครับ สาม สองครับแล้วก็โอเค
เป็นไรอ่ะ
ตายไปเลย เหนื่อยมากท่านี้อย่าหาทำนะแพงอ่ะโอ๊ยไม่เอานะแหมมันหนักตรงไหนมันไม่มีมันไม่มีอันนั้นเลยมันไม่มีลูกเลย
เอออันนี้แค่ทดสอบ warm warm
มันมีแต่ไม้มันไม่มีอันนั้นเลยไม่มีอันเนี้ย
มีแต่บาร์มีแต่บาร์
เนี่ยไม่มีนะ
เพจไม่ได้ใส่อ้าว
ลองใส่ดิ
เป็นไงบ้าง
ลองใส่ดิ
อ่ะ ลองใส่ดู อันนี้หายใจเข้านะหายใจออกดันขึ้น
โบ๊ทบอกดิว่าก็หายใจตลอดไม่งั้นก็
อ่ะ เร็วอีก จริงก็น่ากิน
ไม่งั้นก็หายใจไม่ออกค่ะ
มาดิมาดิโอ้ย หนักจริง หนักไหม เออ
ห้องนี้นะโอสอนเอง ซึ่งเขากำลังจะขยายห้องเพิ่ม เพราะว่าคนมาเยอะมาก
อืม
มันเล่นยังไงคะ
ก็ เครื่องพวกนี้มันจะช่วยในการสร้างกล้ามเนื้อแกนกลาง แล้วก็
แกนกลางคือตรงไหน
แกนกลางลำตัว ช่วงแกนกลางลำตัว
อือฮึ
ขา สรุปแล้วมันก็ total body ทุกส่วนของร่างกายแต่เวลาเราเล่นเครื่องนี้มันจะ โฟกัสไปที่แกนกลางเยอะ อืมมันจะถูกบังคับด้วย
มันเล่นยังไงก่อน
มันเล่นยังไงก่อนโอเคเอาหัวเข้าช่องนี้โอเค อ่า
อะไรอะนอนอย่างเงี้ยเหรอ
แล้วก็นอนหงายแล้วขาเอาเท้าวางบนนี้ อ่า อ่าเอาส้นเท้าวางบนนี้
ไหนอะ
ส้นเท้าวางตรงๆอ่าวิธีการเล่นคือ มันจะมีการกำหนดลมหายใจเข้ามาช่วย
อะฮะ
คือหายใจเข้าทางจมูก ออกทางปาก
คนดีใจใจเข้าทางไหน
หายใจตรงตูดมั้งโอ๊ต
หายใจเข้าทางจมูกเท่านั้นนะหายใจเข้าทางจมูก
หายใจ
หายใจออกทางปาก
มึงก็ขยันถามเนาะหายใจทางไหน
อ่าเข้า หายใจออกแมว แมวลงไปหายใจเข้าเปิดซี่โครงล็อกท้องไว้หายใจออก หายใจเข้าเปิดขึ้น หายใจออกดึงลง เออนั่นแหละไปอีก ดึงลง พยายามเขม่าท้องลงเวลาหายใจออก ออกไป
โฟกัสเยอะมากแม่
หนึ่ง นั่นแหละกลับมา ออกดึงท้องลงดึงท้องลงไปหายใจออกดึงลงดึงลงอ่ากลับมา อีกครั้งหนึ่ง ไป
สรุปแล้วมันก็ไม่อินเท่าการต่อยมวยหรอกค่ะ เพราะเราลูกนักมวย มาครับ ก็มาดิครับ ถอดเสื้อดูค่ะถอดเสื้อ <laughs> บอกบนไหม
บ้าอย่าใส่ร้าย
ใส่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 ถอดถอดใส่ใส่ถอดถอดสวยไง โสดไงไม่มีใครห้าม
จ้าย้ำเนาะ
ต้องย้ำหน่อย เพราะว่าชาวเน็ตเขียนกันไปไกลมาก กูงงกูมีแฟนตอนไหน
เฮ้ยโอ้ลุงนักมวยอยู่แล้ว
ยืดก่อนครับยืดก่อนครับ
เออ ไป
เฮ้ย
เว้ย
<laughs> ผมถนัดสิ่งนี้
เออ ฮึบ อุ้ยฮึบ เฮ้ย ฮึบ โอ้โหใครวะเนี่ย เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้
เฮ้ย
ย ฮึบอ่ะ
เฮ้ย
ฮึบอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยอ่ะเฮ้ย ซ้ายหน่อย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 
อุ้ยซ้ายไม่ถนัดอ่ะ
เฮ้ย
ไป
เฮ้ยเฮ้ยหนึ่งสอง
อะไรก่อน
เออนั่นแหละเฮ้ยอ่าหนึ่งสองมา เฮ้ยเฮ้ยมา เฮ้ยมา เฮ้ยมา เฮ้ยมา
เป็นนักมวยกาดตกครับ
เฮ้ยไป ฮึบ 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 ฮึบเออ
ข้างซ้ายไม่น่าหรอ
เออยับมายับมาเออ เฮ้ยเออ เฮ้ยโอ้ย สองที่สองที่เฮ้ยเฮ้ยเออสาม เอาเอา ไป เฮ้ยทีเดียว เฮ้ยเออเด้งอีกที เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยเฮ้ยโอ้ย เฮ้ยโอ้ยเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยเอออ้า
ยังไงอ่ะ
เออมันอยู่มันเองหมดแล้ว
พอแล้วจะออกอะไรเยอะแยะคนก็เห็นอยู่แล้วว่าคุณดี
มันมาก
ด่าด่ากู เหนื่อยค่ะแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วค่ะ โอเคทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ฟิตเนสเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าห้องน้ำไปล้างมือ ล้างตัวเบาๆเขาบอกว่าห้องน้ำที่นี่สวยมาก เอาดีสวยจริงแค่เข้ามาแค่นี้ก็คือรู้เลยว่าสวย แต่มีคนอยู่นะคะเราจะเสียงเบาๆ อาบน้ำ เรียบน้ำ ขอบคุณน้าโอ๊ตนะคะขอบคุณน้าโอ๊ตน้าโอ๊ตก็อยู่กับเรามาอย่างยาวนานแต่ว่าเราไม่เคยได้มา
ครับ ขอบคุณสถานที่ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ยู Fit Plus นะคะทุกคนก็บอกก่อนนะต้องบอกก่อนเดี๋ยวคนจะหาว่าขายของคือเราไม่ได้มาขายของแต่ว่าน้าโอ๊ตทำงานอยู่ที่นี่เราก็เลยมาแนะนำเผื่อใครอยากจะแบบมาฟิตเนสเออก็มากับน้าโอ๊ตได้น้าโอ๊ตเนี่ยก็คือเป็น
ใช่ ฟิตเนส
บางแค
น้าแท้ๆของเบสเลย
ได้อะไรนะเดอะมอลล์แคราย
ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ย่านบางแค
อยู่ย่านบางแค
ถนนกาญจนาภิเษก
ย
ใช่
พระรามสองบางบอนบางแคมาที่นี่
า
แต่อุปกรณ์ที่นี่ครบนะครบมากคือเบสประทับใจห้องตรงนั้นนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ได้ Reformer เหรอ
e-former
Reformer พิลาทิส
Reform
พิลาทิส Reformer
พิลาทิสใช่
ใช่
ที่ที่ดาราเกาหลีเล่นอ่ะ
ใช
ใช่ใช่ที่เขากำลังเล่น
่ พีระมิดเลยอ่ะอียิปต์พีระมิดเลยอ่ะอียิปต์
เบสเคยอยากเล่นอยู่
เดี๋ยววันไหนที่ทำห้องเสร็จ
เบสมาคนแรก
อ่าได้ได้
ก็คืออะไรอะคืออะไร
ที่มันมันที่มันโหนอ่ะ
ใช่ใช่ใช่อันนั้นจะเราจะ
แล้วจะเป็นเจนนี่คิม
อืมเราเราจะเอาลง
โอเคได้เดี๋ยวกลับมาใหม่ก็ขอบคุณน้องโอ๊ตนะคะคลิปนี้สำหรับใครสนใจก็ข้างล่างนี้ติดต่อได้สำหรับคลิปนี้นะคะอย่าลืมกด
ครับผม ครับผม ได้
กดไลค์กดแชร์กด
ไลค์กดแชร์
subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ กดกระดิ่ง กดเป็นทั่วมั่วซั่วเลยครับ
ฉันเหนื่อยฉัน
เออ
บ๊ายบาย
โหแล้วผมไม่เหนื่อยอ่ะวิ่ง ยี่สิบนาที
เออ
คือเบสเน้นสวยอะ
อืม
ใครอยากหุ่นดีแบบเบสก็มานะคะ
ครับผมก็นั่นแหละครับ ใครที่ดูคลิปเก่าสวนสัตว์นะครับ
ออกกำลังกายผิดวิธีแต่หุ่นดี เธอออกกำลังกายผิดวิธีแต่หุ่นดีมันภูมิใจนะ
อืม
เดี๋ยวจะมาแบบถูกวิธีต้องหุ่นดีกว่าเดิม
ใช่
<laughs> บ๊ายบายค่ะ